สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ สะอาดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แววกริบเลยค่ะ แววกริบเลยค่ะ แค่รอบเดียวค่ะ รอบเดียวไม่ต้องกวาดค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่เราปูเตียงไม่ว่าจะเป็นเตียงห้องพักห้องนอน ห้องพักรายวัน หรือห้องพักรายเดือนนะคะ พี่น้องคะหรือห้องพักห้องนอนเรานะคะ พี่น้องเมื่อเสร็จภารกิจของการปูเตียงเก็บผ้าอะไรเรียบร้อย ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องสิ่งสุดท้ายที่เราทำก็คือการเก็บพื้นความสะอาดในห้องนอนค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะเทคนิคง่ายๆสไตล์ยายนกวันนี้เหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะยายนกจะไม่กวาดนะคะพี่น้องกรณีเราแพ้ฝุ่นด้วยและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นห้องอย่างนี้ส่วนมากคือเราไม่ต้องกวาดเพราะว่าฝุ่นฟุ้งและอีกอย่างแพ้ฝุ่นนะคะพี่น้องมาดูกันค่ะยายนกจะใช้ ม็อบตัวเดียวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องคะม็อบที่ยายนกซักมาแล้วมันมีกลิ่นหอมที่มั่นใจว่ามันครั้งเดียวจบเพราะว่าม็อบเราซักมาสะอาดแล้วก็ความหมาดพอดีค่ะพี่น้องคะอันดับแรกเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะพี่น้องสังเกตบ่ว่าในขณะที่ยายนกลงม็อบให้สังเกตพื้นต่างกันนี่ค่ะพี่น้องที่ยายนกตั้งกล้องไว้ไกลๆเพื่อที่ว่าสิให้พี่น้องเห็นความต่างก่อนเห็นไหมคะพี่น้องคะนี่ค่ะ ให้ดูระหว่างตรงที่ม็อบลงพื้นกับตรงที่ยายนกยืนอยู่ข้างๆเห็นบ่คะพี่น้องนี่แหละค่ะเห็นบ่คะเห็นฟังนี่บ่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะ ถึงบอกว่าครั้งเดียวจบนะคะอันดับแรกม็อบสะอาดในเมื่อม็อบสะอาดเราก็จะต้องเข้าตรงที่สะอาดก่อนยายนกก็เลยเลือกมาห้องในห้องนอนก่อนห้องนอนลูกค้านะคะพี่น้องคะเนี่ยค่ะคือเราจะล้วงแล้วเราจะกวาด โกยเห็นไหมคะพี่น้องคะยายนก เห็นไหมยายนกมาสลัดสลัดคือเราสลัดจากเศษที่คิดว่ามันมีเศษสกปรกอยู่นะคะพี่น้องคะ เห็นไหมคะเมื่อเราล้วงใต้เตียงหรือว่าขอบเตียงทุกอย่างนะคะพี่น้องเราเอาออกมาสลัดข้างนอกก่อน เหตุผลที่ว่าเราต้องเลือกมามุมสะอาดก่อนเพราะอะไรเพราะว่าม็อบเราสะอาดค่ะพี่น้อง ถ้าม็อบสะอาดต้องมาที่สะอาดก่อนแล้ว เราจะมาหนักตรงพื้นข้างนอก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้อง เมื่อพื้นข้างนอกแล้ว ไม่ซ้ำนะคะพี่น้องคะเพราะว่า ม็อบจะขาว สำคัญยิ่งถ้าเป็นห้องนอนนะคะพี่น้องคะคือถ้าม็อบขาวนี่ ไม่ได้เลยกลิ่นคาวมันจะ คลุ้งอยู่ในห้องแล้วแก้ยากค่ะพี่น้องเศษทุกอย่างที่เราโกยออกมาเราจะมาสลัด ไว้ตรงข้างหน้านะคะพี่น้องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะพี่น้องคะ สังเกตว่าพื้นที่ยายนกเข้าไปถูเมื่อกี้เนี่ยเห็นป่ะคะแล้วตรงนี้ยายนกยังไม่ถูพี่น้องสังเกตตรงที่ยายนกยืนเห็นไหมคะ มันจะมีความมนขาวต่างกันกับความแววนี่ค่ะพี่น้องคะเห็นไหมคะสังเกตว่ายายนกจะไม่ค่อยเข้าไปย่ำแล้วเพราะว่าถูแล้วนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวยายนกจะถู พื้นข้างนอกออกมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมการถูคือยายนกจะ ถอยหลัง นะคะพี่น้องคือถ้าไม่ถอยหลังเราก็จะตั้งหน้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยายนะคะพี่น้องคะเมื่อเราออกมาจากห้องแล้วเห็นไหมคะพี่น้องสังเกตบ่ว่าตรงม็อบเนี่ย ดีค่ะที่ตั้งม็อบไว้ไกลๆพี่น้องจะได้เห็นเห็นบ่ค่ะเห็นไหมคะ ตรงที่ม็อบลง นี่ค่ะเห็นไหมคะพี่น้องคะที่ยายนกทำให้ดูเพราะว่ายายนกลงน้ำหนักนะคะพี่น้องโบแมนว่า ถูง่ายๆนะคะพี่น้องการถูคือลงน้ำหนักลากนี่ค่ะ นี่ค่ะก็อย่างนี้นะคะพี่น้องนี่เห็นว่าหรือใครจะถูแบบนี้ก็ได้นะคะพี่น้องตั้งลำตรงนี้ ตั้งลำตั้งลำตรงมุมแล้วก็เดินหน้าอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ได้นะคะพี่น้องหรือถ้าใครถนัดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ทุกครั้งต้องลงน้ำหนักค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ยายนกจะหมุนพี่น้องสังเกตว่าที่ยายนกเนี่ยเห็นไหมยายนกหมุนข้อมือนะคะพี่น้อง เห็นไหมคะนั่นแหละค่ะ มันง่ายคนละแบบนะคะพี่น้องถ้าแบบนี้คือยายนกจะสลัดแล้วก็เดินมาสลัด สลัดเศษทุกอย่างไว้ข้างนอกอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนี่ค่ะพอเราสลัดแล้วนะคะพี่น้องเห็นว่ามันจะเร็วที่ยายนกใช้คำว่าเร็วเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยค่ะเราโกยออกมาเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ นะคะพี่น้องสังเกตไหมว่าพื้นแววแล้ว เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะจากพื้นห้องโถงกว้างๆนะคะพี่น้องยิ่งถ้าม็อบใหญ่นะคะพี่น้องคะเรากวาดหรือว่าเราถู กวาด วาดหน้าไปเรียบร้อยทีเดียวจบ เห็นไหมคะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ ลูบฝุ่นไปตามตู้ก็ได้เห็นไหม ตอนนี้คือม็อบยังไม่มีกลิ่นนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็เลย รีบถูแล้วก็เราจะไม่ซ้ำเห็นไหมคะพี่น้องคะมันจะมีเศษพวกขี้จิ้งจกหรือว่า เศษฝุ่นนะคะพี่น้องจะมีหมดทุกอย่างนะเพราะฉะนั้น แบบนี้นะคะพี่น้องคะ สลัดออกข้างนอกเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมากวาดปวดข้อมืออยู่นะคะเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะ สะอาดแวววาวไหมคะพี่น้องคะเบื้องพื้นที่ยายนกยืน เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะพี่น้องคะสวยแวววับเลย นะคะพี่น้องคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะเทคนิคและวิธีการทำความสะอาดพื้นห้องนอนยังไงให้เร็วและเนี๊ยบค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ